หมายความว่าอิสลามไม่อนุญาตให้เราต้องการของของคนอื่นแต่อิสลามอนุญาตให้เราอยากได้แบบคนอื่นได้ بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ขอทักทายพี่น้องผู้ร่วมศรัทธาที่รักทุกๆท่านโดยกับคำทักทายของชาวสวรรค์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์เจ็ดประการที่ทำลายความสัมพันธ์แห่งศรัทธาชนท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าอิยากุมวัซซันฟะอินนัซซันนะอักซะบุลหะดีษพวกท่านทั้งหลายจงระวังการคิดไปเองเพราะมันเป็นคำพูดที่โกหกที่สุดนักวิชาการได้อธิบายว่านักวิชาการได้อธิบายว่าการคิดไปเองว่าพี่น้องของเราได้ทำผิดทำบาปแบบนั้นแบบนี้การคิดแง่ร้ายกับพี่น้องในใจของเราอัลลอฮ์ยังไม่ยังไม่นับว่าเราได้ทำผิดแล้วแต่เมื่อใดก็ตามที่เราพูดออกไปโดยที่เราไม่มีหลักฐานที่แน่ชัดเราพูดออกไปโดยที่มันเป็นการทำลายเกียรติของพี่น้องของเรานั่นคือความหมายของคำพูดรอซูลที่ว่าอักซะบุลหะดีษมันเป็นคำพูดที่โกหกที่สุดเพราะมันขัดแย้งกับความเป็นจริงเพราะเขาไม่ได้ทำจริงๆประการที่สองคือวะลาตะฮัสซะซูอย่าได้แอบฟังเรื่องราวของผู้อื่นเรื่องที่เป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องที่เรื่องเขาระหว่างคู่ครองของเขาเรื่องเขาระหว่างครอบครัวของเขาอย่าไปยุ่งเกี่ยวเพราะไม่ใช่เรื่องของเราประการที่สามคือวะลาตะญัสซะซูอย่าได้ขุดคุยความผิดบาปความผิดพลาดของผู้อื่นอย่าได้สืบเสาะแล้วเอามาประจานเพราะมันเป็นบาปของเราและเราจะถูกสอบสวนโดยเฉพาะอย่างยิ่งความผิดบาปของพี่น้องที่เขาได้ตอบะห์ตัวกลับเนื้อกลับตัวสำนึกผิดต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วแต่เรานำมันกลับมาแฉกลับมาเปิดเผยอีกนั่นเป็นบาปกับเราวัลอียาซุบิลลาห์ประการที่สี่ครับวะลาตะนาฟัสซูและอย่าได้ชิงดีชิงเด่นกันในเรื่องดุนยาอย่าได้ชิงดีชิงเด่นแข่งขันกันในเรื่องความเป็นบาปความผิดบาปเพราะนักวิชาการอธิบายว่าสิ่งเหล่านี้จะนำมาซึ่งความอิจฉาริษยาและท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้พูดต่อไปอีกว่าวะลาตะฮาซะดูอย่าได้อิจฉาริษยากันเลยเพราะความอิจฉาริษยานั้นเป็นสิ่งที่อิสลามไม่อนุญาตนะครับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวเอาไว้ในซูเราะห์อันนิสาวะลาตะตะมันนามาฟัดฎลัลลอฮุบิฮิบะอฎกุมอะลาบะอดพวกท่านทั้งหลายอย่าได้ปรารถนาจะได้สิ่งที่อัลลอฮฺทรงประทานให้กับพี่น้องของพวกท่านหมายความว่าอิสลามไม่อนุญาตให้เราต้องการของของคนอื่นแต่อิสลามอนุญาตให้เราอยากได้แบบคนอื่นได้เช่นคนคนหนึ่งเขามีความดีมีความเคร่งครัดในเรื่องราวศาสนามีความเข้าใจในวิชาความรู้ศาสนาเราอยากได้แบบเขาหรือคนคนหนึ่งในเรื่องของการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ในดุนยานี้เขามีครอบครัวที่ดีมีคู่ครองที่ดีมีบ้านที่ดีมีพาหนะที่ดี เราไม่อยากได้ของของเขาแต่เราอยากได้แบบเขาแบบนี้อิสลามอนุญาตและอัลลอฮฺตะอาลาทรงตรัสไว้ในอายะท้ายอายะนี้ว่าฟัสอัลุลลอฮะมินฟัฎลิฮ์จงขอจงวิงวอนต่อพระองค์จากความโปรดปรานของพระองค์ซึ่งเป็นที่ประจักษ์ชัดเจนสำหรับผู้เป็นบ่าวว่าความโปรดปรานของอัลลอฮ์นั้นมากมายเหลือเกินที่เราไม่สามารถจะคำนวณนับมันได้ดังนั้นแล้วจงขอวิงวอนต่อพระองค์ให้ เราได้ในสิ่งที่เราปรารถนาด้วยเถิดต่อมาวะลาตะฮาซะดูและอย่าได้อิจฉาริษยากันเพราะความอิจฉาริษยาเป็นบ่อเกิดของความเป็นศัตรูกันและท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวอีกว่าวะลาตะบากอดูอย่าได้สร้างความบาดหมางซึ่งกันและกันนักวิชาการอธิบายว่าคำพูดหะดีษนี้กำลังรวมทั้งคำพูดและการกระทำที่สร้างความบาดหมางให้เราออกห่างนะครับต่อมาวะลาตะดาบะรูและพวกท่านทั้งหลายจงอย่าได้สร้างความเมินเฉยต่อกันจะได้สร้างความห่างเหินต่อกันสุดท้ายในหะดีษบทนี้ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ กล่าวว่าวะกูนูอิบาดัลลอฮิอิควานาและพวกท่านทั้งหลายจงเป็นมุสลิมที่เป็นพี่น้องกันจงเป็นบ่าวของอัลลอฮ์ที่เป็นพี่น้องกันนั่นหมายความว่าคนที่เป็นพี่น้องกันเขาจะระมัดระวังไม่ให้พี่น้องของตนหลงผิดหรือได้รับความเสียหายและมอบสิ่งสิ่งดีๆให้กันและกันแต่ไม่ใช่การระวังกันเองการระแวงกันเองว่าพี่น้องที่เคียงข้างเราจะหันมาแหวงกัดเราเมื่อไหร่จะหันมา แทงข้างหลังเราเมื่อไหร่จะเหยียบย่ำเราหรือเปล่าดังนั้นจงทำจงระมัดระวังให้กัน นะครับและจงมอบสิ่งดีๆให้กันและกันหะดีษบทนี้รายงานโดยท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุและบันทึกโดยท่านอิหม่ามอัลบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมเป็นหะดีษที่มีสถานะซอฮีฮ์ซึ่งท้ายนี้บอกกับพี่น้องว่าการปฏิสัมพันธ์ที่เกิดการทำร้ายกันไม่ว่าด้วยร่างกายทรัพย์สิน หรือจิตใจก็ตามมันเป็นเรื่องปกติของดุนยาโลกใบนี้ที่เราจะพบต้องพบเจอกับความเจ็บปวด ดังนั้นอะไรที่ผ่านไปแล้วก็ให้มันผ่านไปอะไรที่อยู่ตรงหน้าเราก็ให้เราทำให้มันดีที่สุดอย่างที่นักวิชาการได้อธิบายว่า อัฮซินฟีมาบะกียุฆฟัรละกะมามะฎอจงใช้ชีวิตที่เหลืออยู่ให้มันเต็มเปี่ยมด้วยความดีให้มันออกมาดีที่สุดเพื่อที่ ชีวิตที่ผ่านมาแล้วที่เราทำผิดพลาดไป จะได้รับการอภัยโทษจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
له طاعة ويبلغ سعد إلى منتهى.